นี่ด้วย
อ่าถ่ายแล้วสู้ Happy Birthday หน่อย
อ่า
Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
ป้า
Happy birthday to you Happy birthday to you
ป้า
Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you ให้เจดให้เจดอันนี้ให้เจด
เป่า
เนี่ยลมมันแรงลมมันแรง
ลมมันแรงขอให้มีความสุข
ขอให้มีความสุขนะครับวันนี้ให้น้องชาย
มานี่
อวยพรลุงสิ
เฮงๆรวย
อวยพรลุงอวยพรลุง
ขอให้ทุกคน
ๆแล้วก็กิจการก้าวหน้า
อืม
สาธุ
อืม
ขอให้ทุกคนมีความสุขต่อไปเช่นกัน แล้วก็ ขอให้พี่ๆทั้งสองอ่ารักการยืนยาวอายุนะสุขภละ เอ่อ
เออ
ให้ได้สุขกัน
เออเออเออ Happy birthday Happy birthday to you
เฮ้ย
Happy birthday to you Happy birthday to you
อะไรอย่างเงี้ย
Happy birthday Happy birthday
อยู่ยังไง
Happy birthday to you Happy birthday to
คนละเจ้าสองเจ้า
you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you อ่าเชษเป่าสามรอบแล้วใช่ไหมเหรอ
อ่าเป่าเลยค่ะ
อ่าถือว่านะว่าเสร็จแล้วอ่าพัดลม
เลย
แสดงว่ามีคนในนี่ไง โย นกมาช่วยเป่า
โอ้ยมีนกด้วย
นกมาช่วยเป่า
ใช่ใช่ยี่ห้า
ลมที่พัดพัดเนี่ย
ใช่ใช่
บอกพี่
อ้าวให้นก Happy Birthday นกด้วยนะ Happy Birthday นกด้วย Happy Birthday นกด้วยนะครับ
พี่เชษ
ไม่มีลมด้วยไม่มีลมในท้องด้วยนะเออ
Happy Birthday ให้ให้นกด้วยนะครับ Happy Birthday ให้นกด้วย
อันนี้มันจะมีแวบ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 ที่เทียนด้วย
น่ากลัวไม่ใช่
Happy Birthday ให้นกด้วยนะครับ
อ้าวพี่เชษเป่าก่อน
สาธุ
อ่าโอเค นกอีกแล้วนกอีกแล้ว นกนกก็อยาก Happy Birthday ด้วยนะครับ
เป่าทั้งคืนเลยนะ
Happy Birthday นะครับนกอยาก Happy Birthday ด้วย โอเค Happy Birthday อ่า